รองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะอยู่ในสายกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ค่ะคุณพวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณธนวันค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่จีนนะคะ
ค่ะซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกไช้ค่ะ
ค่ะแนวโน้มราคาทองคำเป็นยังไงบ้างคะตรุษจีนนี้
เรามองว่า สาเหตุที่ทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,660 ได้เนี่ย น่าจะมาจากเหตุการณ์ซึ่ง นักลงทุนเชื่อว่าทางซีกอิหร่านเนี่ยไม่เสถียร นะคะ มีโอกาสที่จะ เป็น มีปัญหาได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องยูโรซีกยุโรปเนี่ย
ค่ะ
มีการเข้ามาช่วยแก้ไขไม่ว่าจะเป็น IMF ที่จะมีการประกาศว่าจะเพิ่มเงินทุนขึ้นมาอีก6แสนล้านล้าน ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งมาสามารถผ่อนคลายให้กับประเทศที่มีผลเอฟเฟกจากซีกยุโรปทั้งหมด หรือแม้กระทั่งกองทุนEFSF ที่ออกมาขายแล้วก็สามารถขายได้ ด้วยปริมาณค่อนข้างเยอะ หรือว่าบอนด์ของซีกยุโรปหลาย ๆ ประเทศก็สามารถขายได้ตามเป้าหมายนี่เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ยูโร currency เนี่ยแข็งขึ้น แล้วก็ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้น แต่ใด ๆ ก็แล้วแต่เราก็มองว่าแนวต้านของทองคำเนี่ย จุดสำคัญอยู่ที่ 1,674 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์อาวถ้าทองคำสามารถยืนเหนือตรงนี้ได้ จุดต่อไปก็คือ1,800 1,685 เพราะฉะนั้นสองจุดนี้เราต้องมองนักลงทุนต้องจับตามองว่าถึงจุด สองจุดนี้ถ้านักลงทุนมีพอร์ตที่มีอยู่ จะขายก่อนทำกำไรระยะสั้นก็เป็นโอกาสดี เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนสำหรับประเทศจีนแล้วพักหนึ่งอาทิตย์ ไม่ใช่จีนอย่างเดียว มีเกาหลี มีจีน มีสิงคโปร์ มีฮ่องกง ซึ่งหยุดก็หลาย ๆ ประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนที่ซื้อทองคำแท่งเป็นหลักอะค่ะ
ค่ะสำหรับแนวรับล่ะคะน่าจะอยู่ในระดับไหนคะ
แนวรับ ค่ะ ถ้าไม่สามารถไปผ่าน 1,674 ได้ เรามองแนวรับอยู่ที่1,650 50 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าถ้าสามารถหลุดลงมาตรงจุดนั้นได้เนี่ย
เป็น
เราก็มองแนวรับต่อไปอยู่ที่ 1,620 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวแต่อันนี้มันน่าจะเป็นระดับอาทิตย์มากกว่า เพราะว่าภายในวันดิฉันเชื่อว่าไม่น่าจะเบรกต่ำกว่า 1,650 US ดอลลาร์ต่อทรอยส์อาวค่ะ
ค่ะปัจจัยที่จะส่งผลให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับขึ้นหลังจากนี้มีปัจจัยอะไรบ้างคะ
ก็มีสองเรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องทางอิหร่านถ้าอิหร่านมีการปฏิบัติการอะไรเพิ่มขึ้นไม่ว่ามาตรการการปิดช่องแคบหรือว่าจะมีการจู่โจมหรือว่าไม่ว่าจะมีมาตรการที่ถูก sanction แล้วมีมาตรการอื่นๆขึ้นมาagainst กลุ่มประเทศที่ sanction ทางอิหร่านดิฉันก็เชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นก็มีค่ะ
นะคะก็มีปัจจัยของอิหร่านเป็นหลักเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เรื่องของการประชุมสำคัญนะคะเรามีการประชุมไหนที่จะต้องจับตาไหมคะ
อาทิตย์นี้เนี่ยการประชุมค่อนข้างเยอะนะคะวันอังคารเนี่ยจะมีการประชุมกระทรวงการคลังของ ECB ก็น่าจะเป็นนโยบายเกี่ยวกับการคลังของ ECB ทั้งหมดอาจจะเป็นนโยบายการรัดเข็มขัดอะไรประมาณนี้แล้วก็วันพุธเนี่ยจะมีการประชุมของ ECB อีกเหมือนกันเป็นการแถลงการเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินก็น่าจะพูดเกี่ยวกับ ดอกเบี้ยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะส่วนวันพฤหัสเนี่ยอันนี้ค่อนข้างสำคัญจะมีการประชุมของ
ค่ะ
FOMC ซึ่งจะมีการแถลงการว่าอาจจะมีการปรับขึ้นหรือลดอัตราดอกเบี้ยแต่เท่าที่นักลงทุนหรือว่านักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าน่าจะคงที่ไม่มีอย่างอื่นยกเว้นว่า FOMC จะมีมาตรการการเงินคือการ อัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบไม่ว่ารูปใดๆก็แล้วแต่อันนี้ถ้ามีการกระทำอันนี้ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะกระฉูดต่อไปมีค่ะ
ค่ะซึ่งมีการประเมินผลการประชุมไว้ไหมคะสำหรับ YLG
ก็เรามองว่าน่าจะยังไม่มีผลอะไรเท่าไหร่เรามองไว้แต่หลายครั้งที่เราประเมินว่าไม่มีก็จะมีเซอร์ไพรส์เพราะฉะนั้นก็คงต้องให้นักลงทุนจับตามองอะค่ะ
ค่ะส่วนกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ
ถ้าถามดิฉันคือถ้านักลงทุนมีพอร์ตอยู่ไปถึง74ดิฉันก็แนะนำให้ขายแถว74บางส่วนแล้วถ้ามีการปรับสามารถปรับขึ้นไปได้อีกแถว885ก็เป็นบางน่าจะขายได้หมดพอร์ตแล้วลงมาเก็บข้างล่างใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะก็ลงมาเก็บที่ระดับ 1,650 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้ามี error ลงมาทุกครั้งที่ย่อไม่ว่าจะย่อลึกแค่ไหนดิฉันก็ยังคงแนะนำให้นักลงทุน ทยอยสะสมค่ะเพราะดิฉันเชื่อว่าโอกาสที่ทองคำจะไปต่อมีเอาง่ายๆเลยน้ำมันตอนที่ช่วงอิหร่านปิดประกาศปิดช่องแคบเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะทองคำเกาะน้ำมันขึ้นมาค่อนข้างสูงแต่ตอนช่วงที่น้ำมันปรับลงทองคำไม่ได้ปรับลงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำไม่ได้มองว่าน้ำมันราคาน้ำมัน
ค่ะ
มีผลกับทองคำแต่ทองคำกลับมองว่าการที่ ทองคำปรับตัวขึ้นเนี่ยมองถึง สถานการณ์สภาพของกรีกของอิหร่านมากกว่าว่าจะเป็นสภาวะซึ่งค่อนข้างตึงเครียดไหม ส่วนราคาน้ำมันเนี่ยไม่ใช่นัยยะหลักของตัวทองคำที่ปรับตัวขึ้นมาค่ะ
ค่ะคุณพวันมีการประเมินไว้ไหมคะว่าปีนี้นี่ราคาทองคำที่มีโอกาสจะได้เห็นแพงที่สุดสูงที่สุดมันน่าจะอยู่ในระดับไหนอะคะ
คือเรามองจากการประเมินของหลายๆค่ายที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น hedge fund กลุ่มใหญ่หรือหลายๆแบงค์ที่เป็น bullion bank เนี่ยมีการประเมินตั้งแต่ 1,900 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คือระดับต่ำสุดระดับสูงสุดอยู่ที่ 2,300 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่เราก็มองว่าเอา safe safe ถ้านักลงทุนจะถือยาวแล้วรอขายแถว 1,900 เศษน่าจะทำกำไรระยะ ทำกำไรออกมาก่อนแล้วรอดูสถานการณ์ค่ะ
ค่ะก็รอดูสถานการณ์นะคะช่วงนี้ทิศทางของค่าเงินบาทนี่มีผลต่อราคาทองคำไหมคะ
ค่ะ มีผลค่อนข้างเยอะนะคะแต่เงินบาทตอนนี้เราดูค่อนข้างยากมากอย่างช่วงที่เมื่อ
ค่ะ
2-3 วันก่อนเนี่ยเงินบาทเกาะ ยูโรขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่80 สตางค์ 31.8 กว่าแต่พอยูโรหลุดลงมาเนี่ยก็หลุดลงมาตามเนี่ยลงมาเกือบ30 สตางค์ใน1วันเพราะฉะนั้นเนี่ยบาทก็ค่อนข้างมีผลกับราคาทองคำสูงมากอะค่ะ
ค่ะค่อนข้างจะมีผลเยอะเลยนะคะช่วงนี้
ใช่ค่ะทุกๆ10 สตางค์เนี่ยมีผลกับเงินทองเนี่ยซึ่งเป็นราคาบาทเนี่ย70 ถึง 80 บาทแล้วถ้าเป็น US ดอลลาร์ซึ่งเป็นเงินออนเนี่ยทุกๆ10 เหรียญจะมีค่ากับบาทซึ่งเป็นบาททองเนี่ย140 ถึง 150 ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วแต่ exchange แล้วก็แล้วแต่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายอยากให้คุณประวันแนะนำนักลงทุนนะคะมีการปรับพอร์ตในช่วงของเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ด้วยค่ะ
คือช่วงนี้ดิฉันมองว่าน่าจะเป็นโอกาสที่นักลงทุนจะเข้ามาทยอยสะสมเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าโอกาสที่จะย่อน่าจะมีเนื่องจากตลาดจีนค่อนข้างเบาบางซีกเอเชียหลายๆประเทศซึ่งเขาถือวันสำคัญของตรุษจีนเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบว่าที่เกาหลีเหมือนกันไหมแต่ก็ได้ยินมาว่าที่เกาหลีก็หยุดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงซีกเอเชียเนี่ยจะมีหลายประเทศที่หยุดเพราะฉะนั้นตลาดจะค่อนข้างเบาบางโอกาสที่ทองคำจะย่อลงมาลึกก็มีค่ะด้วยความที่ตลาดบางเนี่ยเวลาขึ้นก็อาจจะขึ้นได้เร็วลงก็ลงได้เร็วโดยที่ตลาดมันไม่จำเป็นต้องมีปริมาณเยอะๆอะค่ะ
ค่ะได้ค่ะนะคะขอบคุณคุณพวันมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แนวโน้มระยะสั้นตรุษจีนที่หยุดยาวแบบนี้นะคะหลายตลาดก็หยุดกันนะคะก็เลยอาจจะทำให้ราคาทองคำนั้นมีความผันผวนถ้าหากว่าลงลึกนั้นก็ทยอยเข้าไปสะสมได้นะคะสำหรับแนวรับของราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้นะคะรับแรกจะอยู่ที่ 1,650 เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะถ้าหากว่าหลุดกรอบ 1,650 ไปนะคะจะไปรับถัดไปเป็นแนวรับที่ 2 ก็คือ 1,620 เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะแนวต้านค่ะใครที่มีทองคำอยู่ในพอร์ตนะคะไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์ก็ดีนะคะหรือว่าคุณถือทองคำแท่งอยู่อยากจะรอเทขายทำกำไรในระยะสั้นนะคะแนวต้านสำคัญค่ะจะอยู่ที่ 1,674 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะต้านนี้เป็นต้านใหญ่ค่ะถ้าหากว่าผ่านต้านใหญ่นี้ไปได้นะคะแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 1,685 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวโน้ม